สวัสดีค่ะ ฐานที่ 6 ช.ม.ร.ออร์แกนิก ครูแกนนำ 1 นายเอกลิน อินนิ่ม 2 นายสิทธร หมวกงาม นักเรียนแกนนำ 1 เด็กหญิงไอรดา กิจอรุณ 2 เด็กหญิงพันพัฒน์ คุณสนอ 3 เด็กหญิงณัฐิชา ทับเที่ยง 4 เด็กหญิงบุญมายงนุช 5 เด็กหญิงสุดานี ช้างดี 6 เด็กหญิงปประชา หายทุกข์ กิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัวสมุนไพรผลไม้ต่างๆ เป็นกิจกรรมที่มุ่งพัฒนาทักษะอาชีพ โดยฐานการเรียนรู้นี้จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัวสมุนไพรและผลไม้ต่างๆ แบบผสมผสาน วิธีการปลูก การขยายพันธุ์ การบำรุงรักษา การเก็บเกี่ยว โดยการทำเกษตรแบบออร์แกนิกปลอดสารพิษ สามารถนำประสบการณ์ที่ได้จากฐานการเรียนรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ผู้สนใจใช้ศึกษาความรู้ 2. เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะในการปลูกพืชผักสวนครัวสมุนไพรและผลไม้ต่างๆ 3. เพื่อปลูกฝังอุปนิสัยพอเพียงผ่านฐานกิจกรรมการเรียนรู้ 4. สามารถนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้จากฐานการเรียนรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง
กิจกรรมการเรียนรู้ 1. จัดเตรียมสถานที่ประชาสัมพันธ์ จัดป้ายนิเทศให้ความรู้ เรื่องการปลูกพืชผักสวนครัวสมุนไพรผลไม้ต่างๆ 2. ศึกษาแหล่งเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้แปลงสาธิต ฐานการเรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัวสมุนไพรผลไม้ต่างๆ และวิทยากรประจำฐานอธิบายเพิ่มเติม 3. พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ร่วมกันถอดข้อมูลความสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. ร่วมกันสรุปสาระความรู้ที่ได้รับจากฐานการเรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัวสมุนไพรผลไม้ต่างๆ 5. นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้และขยายผลต่อไป
ถอดบทเรียน ความรู้การแบ่งพื้นที่สำหรับการปลูกพืช ความรู้เรื่องชนิดของพืช ความรู้เรื่องการปลูกการดูแล และการเก็บเกี่ยว คุณธรรม มีวินัย ความรับผิดชอบ อดทน รู้จักหน้าที่ มีความสามัคคี อยู่อย่างพอเพียง
มิติด้านวัตถุ 1. ใช้พื้นที่ในการปลูกผักสวนครัวอย่างเหมาะสม 2. ผลผลิตมาสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน มิติด้านสังคม 1. การเรียนรู้ร่วมกัน 2. การรับฟังความคิดเห็น 3. การสร้างรายได้ มิติด้านสิ่งแวดล้อม 1. มีพื้นที่สีเขียวให้สิ่งแวดล้อม 2. ไม่ทำลายระบบนิเวศ มิติด้านวัฒนธรรม 1. การแบ่งปันเกื้อกูลกัน การถ่ายทอดความรู้ส่งต่อให้รุ่นน้อง 2. มีการแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องการปลูกพืช 3. การอยู่ร่วมกัน
สากล ความรู้การปลูกพืชตามฤดูกาล ความรู้เรื่องการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์พืช ศาสตร์ภูมิปัญญา ภูมิปัญญาในการเพาะและดูแลพืชผักตามฤดูกาลของบรรพบุรุษ รู้คุณค่าของพืชผักไทย ศาสตร์พระราชา 1. ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ 2. ทำตามลำดับขั้น 3. พออยู่พอกิน 4. ทำงานอย่างมีความสุข พระบรมราโชบายด้านการศึกษา ด้านที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ข้อที่ 1 ขจัดความยากจน ข้อที่ 2 การศึกษาที่มีคุณภาพ
ออร์แกนิกขอขอบคุณค่ะ